เคยไหมครับที่หน้าตาของเราทำให้เขาตัดสินเราไปแล้ว คือบางครั้งเนี่ยผมรู้สึกว่าเราไม่สดชื่นดูซูบดูไม่สดใส เลยทำให้อยากจะแบบดูแลตัวเองให้รู้สึกดีขึ้น ให้หน้าตาดูสดใสขึ้น มีความมั่นใจมากขึ้นครับ
ปัญหาของคุณนิวเนี่ยครับเกิดจากเรื่องของปัญหาโครงสร้างรอบดวงตานะครับรวมไปถึงบริเวณแก้มนะครับแล้วก็แนวขากรรไกรที่คอย support กระเปาะแก้มไว้ด้วยนะครับโดยเฉพาะรอบดวงตาตรงเนี้ยการ support ด้านข้างตรงนี้หายไปหมดเลยนะครับคือมีกระดูกโหนกแก้มบ้าง แต่ว่าในส่วนของด้านบน ส่วนของไขมันชั้นลึกหน้าแก้มนะครับไขมันชั้นลึกใต้ตา ตรงนี้หายไปหมดเลย มันก็เลยทำให้มีตัวโครงสร้างชั้นลึกในการ support รอบดวงตาไม่เพียงพอ สิ่งที่เกิดขึ้นก็เลยทำให้รู้สึกว่าตาเนี่ยตรงนี้ดูลึกนะครับมีร่องค่อนข้างชัด แล้วแก้มดูตกลงมา เคสนี้สิ่งที่เราต้องทำคือ 1 เราต้องแก้ไขในเรื่องของโครงสร้าง และความต่อเนื่องของใบหน้า ผมเริ่มจากการที่แก้ไขปัญหารอบดวงตาก่อนรวมไปถึงหน้าแก้ม จากนั้นไปที่ใบหน้าส่วนล่าง และนี่ก็คือผลลัพธ์ของโปรแกรมฟิลเลอร์ทั้งหมด 12 cc Full Face ครับ
ก็ตั้งแต่ทำเสร็จปุ๊บเราก็รู้สึกเลยว่ามันเปลี่ยนแปลงทันที พอเราเห็นภาพเราตั้งแต่ก่อนที่เราทำพอทำเสร็จปุ๊บเราก็รู้เลยว่ามันเปลี่ยนแปลง มันดูเป็นธรรมชาติ แต่มันดูสดชื่นสดใสกรอบหน้าเราชัดขึ้นยกขึ้น หน้าตารู้สึกดูแมน แต่ว่าก็ไม่ได้ดูหล่อพอเรามองตัวเองในกระจกแล้วเราก็รู้สึกมีความมั่นใจ พอเห็นสภาพตัวเองอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเราดูดีขึ้นเรามั่นใจในตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยครับฟิลเลอร์มันใหม่มากสำหรับผมผมไม่เคยมีประสบการณ์ด้านนี้ เราอะเลือกหมอต้นที่Amaranteเนี่ยเพราะว่าเรา research มาแล้วเราก็เชื่อมั่นในฝีมือของคุณหมอนะครับพอได้ทำกับคุณหมอต้นก็รู้สึกว่าดีครับรู้สึกดีใจมากๆที่Amaranteเป็นที่แรกในการลองประสบการณ์ใหม่ๆสำหรับตัวเองสำหรับโปรแกรมฟิลเลอร์ที่Amarante Clinic นะครับไม่ต้องคิดเยอะเลยครับถ้าคุณตั้งใจแล้วว่าคุณอยากจะให้หน้าตาของคุณนะดูสดชื่นขึ้นดูดีขึ้นรีบมาเลยครับผมว่าที่นี่คือ the best ครับ